สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับแฟรี่และรายการกูรูสปอร์ตค่ะกูรูสปอร์ตวันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะได้มาทำความรู้จักกับนักกีฬาฟุตบอลค่ะที่เดินสายเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพในอายุที่น้อยที่สุดค่ะเพียงแค่ สิบหก ปี เจ็ด เดือนเท่านั้นเองและเขาคนนี้ก็คือแบล็คอาทิตย์ดาวสว่างค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้แฟรี่ก็นั่งอยู่กับน้องแบล็คอาทิตย์ดาวสว่างค่ะสวัสดีค่ะต้องบอกว่าน้องแบล็คเนี่ยอยู่ในนักกีฬาทีมชาติชุดที่ได้เหรียญทองซีเกมครั้งที่ผ่านมานะคะหลายคนค่ะได้เห็นภาพภาพหนึ่งแล้วแบบตกใจแล้วก็เคืองแทนน้องแบล็คมากๆก็คือ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
ภาพที่น้องแบล็คเนี่ยอยู่ใต้ฝ่าเท้าของนักกีฬาทีมชาติอินโด
ใช่ครับ
ซึ่งพอพอหลังจากแข่งจบแล้วเนี่ย ก็คือรู้มาว่าน้องแบล็คเองก็คือไม่เคืองไม่โกรธไม่อะไรเลย
ก็
เออ
บอลจบเกมจบก็ต่างคนก็ต่างแยกย้าย ก็คือเราก็กลับซุ้มทีมเราก็ขอบคุณแฟนบอลปกติอะครับ
อืม อือหือตอนนั้นความรู้สึกที่แบบเท้าเขามาอยู่ที่ที่หัวเราที่หน้าเรานี่มันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ จังหวะนั้นมันบอลเรานำด้วยตั้ง สี่ห้า ลูก แล้วก็เป็นเกมรอบรอง แล้วอีกอย่างผมเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วรู้รู้ใช่คือ
อารมณ์ร้อน ค่ะ
สองสาม ปีผ่านมา แต่ว่าผมพยายามปรับตัว ปรับตัวเองให้ ให้ดีขึ้น เพราะว่าผลตอบรับมันจะดีกับตัวเองด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ถามว่าจังหวะนั้นรู้ไหม ก็ไม่รู้นะครับ เพราะ เพราะว่าในเกมเราไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือว่าเจตนา แต่ว่าพอทางที่บ้านเนี่ยก็
อืม
ดูคลิป อะไรเงี้ยก็เลยรู้ว่าเขาเจตนาจริง
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
โหแต่สุดท้ายแล้วก็ผ่านไปแล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยดูจากฟอร์มการเล่นนะคะแล้วก็ดูแล้วอนาคตนี่ไกลไปอีกไกลแน่นอนนะคะทีนี้หลายคนก็อยากจะรู้ถึงจุดเริ่มต้นย้อนมาตั้งแต่วันแรกเลยที่ได้มาแตะลูกฟุตบอลครั้งแรกในชีวิตเลยคือตอนไหนคะ
ครับ อ๋อ ก็เล่นบอลตั้งแต่ ป. สี่ ป. ห้า ครับ
ปสี่ปห้า
ใช่ ก็มีโอกาสได้ ได้ คือผมเป็นคนหัวหิน เป็นเด็กบ้านนอก
เป็นอย่างนั้นอืม
คือ เสาร์อาทิตย์อะต้องมาฝึกที่กรุงเทพทุกวัน นั่งรถทัวร์มาคนเดียว
อ๋อ
ตอนป. ห้า เพื่อ เพื่อมาอะคาเดมี
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะแล้วตอนแล้วอยู่ๆมาอะคาเดมี่อะไรได้ยังไงอะคะ
ก็เหมือนเขามีรับสมัคร เราก็โทรมาสมัคร อ้ออย่างเงี้ย
อ๋อไปเห็นจากที่ไหน
หนังสือพิมพ์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเปิดหนังสือพิมพ์ไม่รู้ของใครอ่านเด็กปสี่ปห้าไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับก็พอ
แล้วไปเจอ
ครับ ก็พ่อบอกว่า อา ลองเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย ก็
อ่า
เป็นอะคาเดมี ฝึกเฉพาะเสาร์อาทิตย์
คือเขารับเลยเหรอคะ คือรับทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ ๆก็เราก็เสียเงิน
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือแบบเสียเงินเพื่อเรียน
ใช่ ๆ
แล้วก็ ปสี่ ปห้า ต้องเข้ามาเอง หรือว่าคุณพ่อคุณแม่สนับสนุน
ก็ อาทิตย์แรก สอง อาทิตย์แรกก็พ่อแม่จะพามา แต่พอหลังจากนั้นคือเรียนจันทร์ถึงศุกร์
อื ม ไป ค่ะ
ศุกร์ปุ๊บเรียนเสร็จต้องนั่งรถทัวร์มา
มาเองแล้ว
มาเองแล้ว ทีนี้ต้องมาเอง แล้วก็กลับ ซ้อมเสร็จก็กลับวันอาทิตย์ตอนเย็น อะไรเงี้ยครับ
อืมใจเราตอนนั้นเนี่ยมัน มันรู้สึกไงว่า เฮ้ย ทำไมเราต้องอยากเล่นฟุตบอลด้วย
คือเราชอบตั้งแต่ แต่ ตั้งแต่ที่หัวหินแล้ว ตั้งแต่บ้านแล้ว เราเป็นนักกีฬาโรงเรียนอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่คิดว่าเราจะมายืนจุดตรงนี้ได้
อ๋อ
ด้วยด้วย
ค่ะ
ด้วยลำแข้งของเราเอง ครับก็
อืม
ภูมิใจครับพี่ เพราะว่าอย่างพ่อแม่ ได้พ่อแม่ผลักดันด้วย
อืม
ถ้าไม่ได้พ่อแม่ผลักดัน ผมก็อาจจะไม่มีทุกวันนี้ครับ
อืม ต้องใจรักจริง ๆ เนาะ
ใช่ครับ
ทุ่มเทมากนะคะ เพราะว่าเด็ก ปสี่ ปห้า เนี่ย ถ้าเป็นเราสมัยนั้นเราคงไม่รู้สึกแบบ อยากที่จะแบบ โอ๊ย เสาร์อาทิตย์เรียนก็หนักแล้วจันทร์ถึงศุกร์อะเสาร์อาทิตย์ยังต้องมาซ้อมบอลอีก
ใช่
ถ้าไม่รักจริง
ใช่ครับ
ๆ ทำไม่ได้แน่นอน
ใช่ครับ
คือแล้วทำอย่างงั้นอยู่นานไหมที่ต้องนั่งรถเข้ากรุงเทพอยู่อย่างงั้น
ก็ประมาณ สาม เดือนครับ
สามเดือน
เป็นคอร์ส ใช่ครับ แล้วก็
อืม
ที่วัดเขาพระงามเทศบาล หนึ่ง
ค่ะ
ที่จังหวัดนครปฐม เปิดรับสมัคร เปิดคัดกีฬาช้างเผือก
อ๋อ
เราก็เลย ไปคัด แล้วก็มี มีชื่อติด แล้วก็เรียนโรงเรียนประจำ แล้วก็ย้ายจากหัวหินมานครปฐม
อื
ครับแล้วก็
มตอนนั้น ตอนนั้นคืออยู่ชั้นอะไรคะ
ปหก
ปหก โอ
ใช่แล้วก็ตอนนั้นทีมชาติ
้
สิบสอง ปี
ค่ะ
ก็ได้เปิดคัด ตั้งแต่นั้นมาก็ต้องติด สิบสอง สิบสาม คือไล่มาทุกชุดเลยทีมชาติ
โอ้โฮ คือติดตลอดเวลา
ใช่ครับ
ติดทุกปีเลย
ครับ ทุกชุด
อ๋อ ๆ ๆ ๆเท
ตั้งแต่เยาวชน
ตั้งแต่เยาวชนคือแสดงว่าอะคาเดมีนี่ช่วยเราได้เยอะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อยากรู้เหมือนกันนะคะว่า มันเป็น อย่างตอนเด็ก ๆ เงี้ย คน คนเราจะรู้ได้ไงว่า เฮ้ย เราชอบแล้วฟุตบอล แล้วเราต้องเป็นนักกีฬาฟุตบอล มันมีความรู้สึกแรกตอนไหนเลย?
คือพี่ชายผมเป็นเป็นนักฟุตบอล
อืม
ตอนนั้นอยู่กรุงเทพคริสเตียน
อ๋อ
ครับ คือตอนนั้นอยู่ มสี่ มห้า มหก
ค่ะ
แล้วก็ เขาคัดติดก็เราชอบแล้ว ก็เหมือนเล่นตามพี่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอาใช
ก็คือมีพี่เป็นแบบว่า
่
เนาะ เป็นตัวอย่าง
ใช่ ใช่ เพราะว่าก็พี่ก็ได้ทุนเรียนฟรี
อา
ก็พ่อแม่ก็ไม่ต้องรับภาระอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เสียตังค์ อืม ก็เลยอยากเป็นเหมือนพี่ด้วยแล้วตอนมาเรียนนครปฐมนี่ได้
ใช่ครับ
ได้ทุนเลยหรือยังคะ?
ได้ทุนเรียนฟรี แล้วก็กินนอนอยู่นั่นเลย
โอ้โฮ สบายเลย
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างตอนอายุ สิบสอง แล้วแบบได้ติดทีมชาติได้ไปเรียนที่นครปฐม
ก็ ก็ดีใจ พ่อแม่ไปแอบร้องไห้ในห้องน้ำ
<laughs> จริงเหรอ?
คือใช่ คือ คือเราไม่รู้ว่าเรามาจุดนี้ได้ไง
ค่ะ
คือตอนนั้นก็เด็กหัวหินไม่มีใครติดทีมชาติอยู่แล้ว
เออๆ
ก็เป็นคนแรกด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกภูมิใจ
อ้อ ก็เป็นความภูมิใจของพ่อแม่
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ไปแอบร้องไห้ในห้องน้ำแล้วรู้ได้ไงว่าท่านแอบอยู่ในนั้น <chuckles>
ใช่ พี่ชายมาบอก
คือดีใจ โอ้
ใช่ครับ
แล้วติดทีมชาติชุดใหญ่ตอนนั้นอยู่
อยู
มหาลัยเปล่าคะอยู่
่ ตอนนั้นอยู่สโมสรเมืองทองครับ
ก็คืออยู่สโมสรเมืองทอง ทำเป็นนักกีฬาอาชีพอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ก็คือก็มีชื่อมาแล้วตอน สิบหก ปี ก็สโมสรได้ดึงตัวไป ตอนนั้นยังเรียนอยู่ มสี่
อ๋อ เรียนอยู่ ม.
ใช่ใช่
สี่
มสี่ แล้ว ที โอ ที
ค่ะ
ดึงตัวไปก็เล่นไทยลีกครั้งแรกในชีวิต
อืม
ครับ ก็เด็กที่สุดในไทยลีกนะตอนถึงปัจจุบันนี้ด้วย
โอ้โฮ
ตอนอายุ สิบหก ปี
อื้อฮือ
ครับ
ตอนนั้น สิบหก ปีเริ่มได้เล่นสโมสรแล้วอะ
ใช่
เร็วมาก
ใช่เร็วกว่าคนอื่นมาก
เร็วกว่าคนอื่นมากๆ
ใช่ครับ พอได้เข้ามาอยู่เมืองทอง ก็ได้มีชื่อโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่
อืม
ครับ
การที่เราเป็นนักฟุตบอลจนถึงทุกวันนี้ คิดว่ากีฬาฟุตบอลให้อะไรกับเราบ้าง?
โอ้โฮ
<chuckles>
ให้เยอะเลยพี่ให้มิตรภาพ
อืม อืม
เพื่อนร่วมมืออาชีพ
อืม
ให้ ให้ความสุข
ค่ะ
ให้ทุกอย่างอะพี่ คือผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะฟุตบอล
อืม ต้องคิดว่าเป็นทางเลือกที่เราเลือกถูก
ใช่พี่ ก็
<chuckles>
ทุกอย่างที่ ที่ผมสร้างมาด้วยตัวเองเนี่ย ก็คือฟุตบอล
อืม
คือจากเด็กบ้านนอก จากไม่มีอะไร จากพ่อแม่ไม่มีอะไร เราทำ เราอยู่ตรงเนี้ยได้ เราทำได้
อืม
คือเรามา มาไกลกว่าที่คนอื่นเขาคิดนะครับ
อืม ปัจจุบันล่ะคะ เราได้มีการวางแผนในการเดินทางเส้นทางสายกีฬาฟุตบอลเนี่ยของเรายังไงบ้าง?
ก็ไม่ได้ ไม่ได้วาง ไม่ได้หวังอะไรเยอะ คือเราทำ คือทำให้ ให้ดีที่สุดก่อน
อืม
คือเราทำให้เต็มที่
อืม
แล้วคน ผลงานของเราอะ คนอื่นเขาจะเห็น แล้วสิ่งตอบแทนมันจะกลับมาเราเองครับ
อืม อืม
คือเป้าหมายก็คือเล่น เล่น คืออยู่กับฟุตบอลให้ ให้นานที่สุดอะครับ
อืม เอาละค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มาคุยกับดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะ อีกคนหนึ่งของวงการกีฬาฟุตบอลไทยในบ้านเรานั่นเองนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะนำเหรียญทองและก็ความภูมิใจกลับมาสู่ชาวไทยเยอะๆนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือช่วงกูรูนิวส์นะคะวันนี้อยู่กับกระต่ายศศิชากมลเนตรค่ะตอนนี้ต่ายอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะวันนี้เขามีงานเกษียณอายุราชการของพี่ๆการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ได้ทำงานบริหารพัฒนาการกีฬาแห่งประเทศไทยมาอย่างยาวนานค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศด้านในกันค่ะว่าจะสนุกสนานแค่ไหนค่ะ
ในนามของพนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานเกษียณอายุการทำงาน ของพนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ โดยในปีนี้ มีพนักงานกกท ที่เกษียณอายุการทำงาน รวม ยี่สิบ คน
รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ผู้อำนวยการฝ่าย ผู้อำนวยการกอง หัวหน้างาน พนักงานผู้ช่วย แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ แต่ผมอยากจะขอเรียนอย่างนี้ว่า อันดับแรกต้อง ดีใจและภูมิใจกับพี่ๆที่เกษียณอายุในวันนี้ วันนี้ถือเป็นวันที่สำคัญ เป็นวันที่แสดงให้เห็นว่าพวกพี่ ได้ภาคเพียรทำงานให้แก่องค์กร จนเป็นที่น่าภาคภูมิใจ ส่วนตัวผมและพนักงาน ผมในนามพนักงานและผู้ช่วย ขอขอบคุณพวกพี่ทุกคน แล้วก็ภูมิใจในพี่ๆทุกคน ที่ได้สร้างองค์กรของเรามา ตั้งแต่ ยุคต้นๆจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ และทำให้องค์กรได้เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ อีกประการหนึ่ง เมื่อพี่เกษียณอายุไปแล้ว บ้านหลังนี้ให้ถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของพี่ พวกน้องๆและกับผม ยังต้อนรับและคิดถึงพี่อยู่ตลอดเวลา มีสิ่งใดให้กับผมและพนักงานผู้ช่วยพนักงานช่วยเหลือ ให้พี่ๆได้บอกได้กล่าว เดินเข้ามาอย่างภาคภูมิใจ เปรียบเสมือนเป็นบ้านของเรา นะครับ และประการสุดท้าย สิ่งใดที่กับผม และพนักงานผู้ช่วยพนักงาน ได้ล่วงเกินพวกพี่ๆ ทั้งกายวาจาใจ กับผมต้องขอกราบอภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วย
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะต่ายก็อยู่กับท่านผู้ว่าสกลวรรณพงศ์ค่ะ ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอยากจะถามท่านผู้ว่าสกลค่ะ เกี่ยวกับความสำคัญของการจัดงานเกษียณอายุราชการของกกทในวันนี้ค่ะท่าน
ครับสำหรับวันที่ สามสิบ กันยานี้ก็วันเป็นวันสิ้นปี เป็นปีบัญชีงบประมาณ และก็เป็นวันเกษียณอายุ เราให้ความสำคัญในวันนี้มาก เพราะจะมีพนักงานของเรา
ค่ะ ค่ะ
จำนวนหลายคนที่ที่เกษียณอายุ
ค่ะ เกษียณค่ะ
ในชีวิต ราชการพลเรือน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราเราจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกับผู้ที่เกษียณ เพื่อที่จะให้น้องๆรุ่นหลังได้เห็นว่า พวกพี่เขาได้ทำงานกันมาช่วยเหลือองค์กรมาจนจนถึงอายุได้ หกสิบ ปีนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราถึงถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งขององค์กรของเราครับ
ค่ะ อยากจะให้ท่านกล่าวเชิดชูของบุคคลที่วันนี้เกษียณอายุค่ะ ที่ได้ทำคุณูปการให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยรวมก็ได้ค่ะท่าน
สำสำหรับปีนี้นะครับมีพี่ๆเกษียณอายุ ยี่สิบ คน
ค่ะ
มีทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ผมในฐานะเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยผมต้องถือว่าต้องขอบคุณพี่ๆเขา
ค่ะ
ที่ช่วยกัน จรรโลงองค์กรองค์กรนำพาองค์กรช่วยกันทำงาน จนมาจนมาถึงวันนี้ และที่สำคัญพวกพี่เขาอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนผ่านจาก โลกของกีฬาแบบเดิมจนมาสู่โลกกีฬาแบบใหม่
ค่ะ ค่ะ
ที่เราได้เห็นกระแสความนิยมกีฬา ก็ถือว่าพวกพี่เขาได้เป็นกำลังที่สำคัญขององค์กร
ค่ะ
ที่ทำให้วงการกีฬาของเรานะได้พัฒนาได้มาสู่ความเจริญถึงวันนี้นะครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากจะให้ท่านฝากถึงน้องๆ เจ้าหน้าที่ที่ยังอยู่ ที่ยังทำงานอยู่นะคะ ว่าให้ตั้งใจทำงานแล้วก็ช่วยพาองค์กร ไปได้อย่างต่อเนื่อง
ครับสำหรับ
ไปข้างหน้า
สำหรับน้องๆพนักงานและผู้ช่วยพนักงานที่ยังปฏิบัติงานในหน้าที่อยู่ นะครับที่เหลือระยะเวลามากอยู่น้อยอยู่หรือปฏิบัติงานทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ให้ช่วยกัน รักองค์กรนะครับ รักองค์กรคิดถึงองค์กรมากๆนะครับจงทำงานให้แก่องค์กรเพื่อองค์กรจะได้เป็นองค์กรที่ มีความสำคัญในการพัฒนากีฬาของประเทศชาตินะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้ชื่อว่าเป็นองค์กรหลักของรัฐบาลที่ในการพัฒนาโดยเฉพาะกีฬาเป็นเลิศกีฬาอาชีพแล้วก็การบริการทางด้านการกีฬาวิทยาศาสตร์การกีฬาซึ่งถือว่าเป็นองค์กรหลัก
ค่ะ ค่ะ
อยู่แล้วแหล่งนี้คือแหล่ง ชุมนุมของทีมชาติไทย
ค่ะ
ทุกยุคทุกสมัยและทุกวันนี้ก็ยิ่งมากยิ่งขึ้นและเป็นแหล่งที่ออกกำลังกายของชุมชนแถวนี้เป็นแหล่งใหญ่ที่สุดแหล่งหนึ่งนะครับอยากให้น้องๆช่วยกันพัฒนากีฬาของเรารักกันสามัคคีกันนะครับเพื่อองค์กรของเราจะได้เดินไปข้างหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่าสกลมากนะคะ คุณผู้ชมได้ชมบางช่วงนะคะของงานพิธีการบนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมีผู้ที่เกษียณอายุราชการของการกีฬาแห่งประเทศไทย ยี่สิบ ท่านนะคะ เดี๋ยวตายขออนุญาตสัมภาษณ์บางท่านนะคะ ให้พูดถึงแนวทางในการทำงานที่ผ่านมา แล้วก็แต่ละท่านมีข้อคิดที่อยากจะฝากถึงน้องๆในการทำงานต่อไปอย่างไรกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะต่ายก็อยู่กับท่านผอ.จริยาม่วงแก้วค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายการคลังการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอถามท่านนิดนึงค่ะว่า ท่านผอ.ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการการคลัง
ฝ่ายการคลัง
มากี่ปีแล้วคะที่ทท
ค่ะ ก็พี่มาทำหน้าที่ผู้อำนวยการฝ่ายการคลังเนี่ยประมาณ สาม ปีกว่าๆ เกือบสี่
ค่ะ
ปีนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็มาเกษียณอายุการทำงานที่ฝ่ายการคลังในปีนี้
ค่ะ แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ทำ ทำมา
เอ่อก่อนหน้าที่พี่มาอยู่ฝ่ายการคลัง พี่ก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายตรวจสอบภายในค่ะ อยู่ได้ประมาณสัก
อืม
เอ่อ สาม ปีค่ะ
ทั้งหมดที่ผอ.จริยาทำที่กกท.ทั้งหมดกี่ปีคะ
ค่ะ ก็นับตั้งแต่เริ่มต้นที่บรรจุมาเป็นพนักงานเนี่ย เอ่อ ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปีนี้ก็ สามสิบหก ปีแล้วค่ะ
สามสิบหกปีแล้ว วันนี้หายเหนื่อยแล้วนะคะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่พี่ก็มีความรู้สึกว่าได้ทำงานในวาระท้ายสุดของการทำงานเป็นพนักงานกกทนะคะก็รู้สึก
ค่ะ
เอ่อ มีความรู้สึกว่ายินดี และมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราได้พยายามทำหน้าที่ของการเป็นพนักงานให้กับกกทอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะต่ายก็อยู่กับหัวหน้าออนสิริศิลปะโสพลค่ะ อีกหนึ่งท่านที่เกษียณอายุราชการในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
อยากถามว่าหัวหน้าออนสิรินะคะทำงานที่กกทมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบ ปีค่ะ
มีความประทับใจอะไรบ้างหลังจากที่เราได้ทำงานกับที่นี่มา สามสิบ ปีค่ะ
ค่ะ เอ่อ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ชอบทางด้านกีฬามา เพราะว่าจบมาทางด้านพละศึกษา แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำงานที่เรารักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ มีความรู้สึกว่าภูมิใจนะคะ เกี่ยวกับองค์กรนี้ องค์กรนี้ก็ให้เราอะไร ๆ เราหลาย ๆ อย่างนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลเราทุก ๆ เรื่องค่ะ
ค่ะและตอนนี้ค่ะต่ายอยู่กับผอ.รุจิรานะคะ ผู้อำนวยการภาค ห้า เชียงใหม่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ถามท่านผอ.นิดนึงค่ะว่าท่านอยู่ดำรงตำแหน่งนี้ทำงานที่นี่นานกี่ปีคะ
ผมรับตำแหน่งที่ภาคห้าเนี่ยสิบเอ็ดปี
ค่ะ
นะครับ ก็รวมเวลาทั้งหมดผมอยู่เกือบสามสิบปีนะครับ เราใช้หัวใจในการทำงาน
อืม
นะครับหัวใจทำงานเราสามารถพัฒนาได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
ไม่ว่าเรื่องของระบบการบริหารจัดการเรื่องคน
ค่ะ
เราสามารถเอาอยู่
ค่ะ
บริหารเรื่องงานเราเป็นไปตามนโยบายที่ให้ไว้
ค่ะ
ใช้หัวใจทำงาน และรักษาสิ่งพวกนี้เอาไว้ทุ่มเทเสียสละ
ค่ะ
รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาองค์กรไปพร้อมกัน ต้องมีความจงรักภักดีต่อองค์กรและวิชาชีพ ก็จะทำให้องค์กรของเราพัฒนาไปได้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้แต่อยู่กับผอ.ปราโมทค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามท่านผอ.ปราโมทค่ะว่าท่านทำงานอยู่ในกกทมานานกี่ปีคะ
ยี่สิบเจ็ด ปีครับทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ปีครับอยู่การกีฬาประเทศไทย รุ่นน้องที่ยังอยู่การกีฬาประเทศไทย ก็ฝากว่าขอให้รักษาบ้านหลังนี้ให้คงทนตลอดไปเพื่อประเทศชาติด้านการกีฬาครับผม
คุณผู้ชมคะงานนี้นะคะจัดขึ้นได้อย่างยอดเยี่ยมและอบอุ่นมากเลยล่ะค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารที่ต่ายนำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงกูรูนิวส์สัปดาห์นี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของกระต่ายแล้วนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กูรูเฮลตี้วันนี้ค่ะแฟรี่รู้สึกมีความสุขเหลือเกินนะคะ เพราะว่าได้มาเจอกับดารานักแสดงหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะ นั่นก็คือพี่เอพศินนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอค่ะ วันนี้มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
วันนี้นะฮะอากาศดีมากเลยครับ <laughs> ร้อนมากแต่ก็ด้วยสปิริตของเราทุกคนเนี่ย
อ๋อ
ทั้งนักกีฬาผมก็รับหน้าที่เป็นนักแสดง
อืม
มาจ้างเขาล้มบอล
อันนี้คือในบท
ใช่ครับใช่ครับ
ในบท คือพี่เอมาถ่าย เอ็ม วี
ครับผมเป็นเอ็ม
อ๋อ
วี ที่เรียกว่าโปรเจกต์ Good Guy Good Game ครับ คือรณรงค์ให้นักกีฬา
อืม อืม
ไม่โกงกรรมการไม่โกงเอาความโกงออกจากวงการฟุตบอลวงการกีฬาให้หมด
ค่ะ อืม นี
แล้วผม่ก็รับหน้าที่เป็น
เป็นตัวโกง <laughs>
ตัวโกง เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ครับ ครับ
เออ ปกติก็เป็นคนโกงหรือเปล่าคะพี่ตัวจริง
ส่วนใหญ่ครับเขาจ้างให้โกง
<laughs> เราไม่เคยโกงเองโอ้แน่นอนที่สุด
<laughs> ครับครับ ถ้าไม่จ้างไม่โกงนะครับ
นี
เฉพาะเฉพาะในหน้าที่เท่านั้น
่ ในหน้าที่เท่านั้น
ครับ
โกงในหน้าที่ ทีนี้หลายคนค่ะเห็นหน้าเห็นตาพี่เอเนี่ย
ครับ
ทางหน้าจอทีวีเนี่ยมาเยอะ แล้วก็สุขภาพนี่แบบฟิตเฟิร์มตลอด โอ้พยายาม
พยายามครับเพราะว่าปีนี้ก็ สี่สิบเอ็ด จะ สี่สิบสองแล้วครับผม
สี่สิบเอ็ดแล้ว โอ้โฮ
<laughs>
นี่หน้าได้ขนาดนี้ มีรอยเย็บตรงไหนไหมคะเนี่ย
ครับ มีฮะ มี
<laughs> อันนี้ดึงหน้าหรือเปล่าคะพี่
ไม่ฮะ เย็บตรงหัวเข่าครับ
<laughs> อ๋อ ไม่ใช่ นึกว่า
เล่นกีฬา
เน้นกีฬาอย่างเดียว
ก็ ผมจะพยายามออกกำลังกายนะครับแล้วก็ไม่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ค่ะ อืม
แค่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับ
อื
ครับ
ม มีการฟิตซ้อมร่างกายในแต่ละวันเยอะไหมคะ แบบต้องยกเวต
เยอะเยอะเยอะเพราะว่าผมอยากเป็น
เยอะ
The Rock เดเวนจอห์นสัน
เออ โอ้โฮ
ตอนนี้เขามีเทรนด์เกาหลีครับ lean lean กล้ามชัดๆ ซิกแพคคมๆ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ผมก็สวนกระแสเลยผมมาแนวแบบเดเวนจอห์นสัน
อื้อฮือ
ครับ ก็ให้ตัวเองแข็งแกร่งไปเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่เท่าไหร่ก็ได้
โอ
เพราะว่ามันมีหนึ่งเดียวอยู่แล้ว
้
ที่เหลือเขาผอมกันหมด
นี่ โอ้โฮ
<laughs>
พูดอย่างงี้ไม่เห็นหุ่นเลยอะ เออ <laughs> นี่
ครับ โอ้นี่ครับนี่เสื้อจะปริอยู่แล้วนะครับ
นี่เสื้อจะปริแล้วคือต้องการแบบคล้าย
ครับ
ๆ แบบจะเป็น The Rock
ใช่ใช่ครับ
เออแต่ทีนี้เราก็ต้องเหนื่อยเนาะในการที่จะแบบออกได้อย่างงั้น
ก็เป็นเรื่องของวินัยการรับประทานอาหารครับ ถ้าเราทานเยอะเราก็ต้องออกกำลังกายเยอะ
ค่ะ
แล้วก็พักผ่อนบ้าง
อืม อืม
เท่านั้นเองครับ ไม่อย่าไปตึงมากครับว่าต้องกินไก่ปั่น เราไม่ใช่นักนักเพาะกาย ถ้าประกวดเขาจะมีวินัยในการรับประทานอาหาร
อืม
เราก็แบบใช้ชีวิตปกติทำงานทุกวัน แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เราอยากกินอาหารที่มันไม่มีประโยชน์เนี่ยวันรุ่งขึ้นเราก็ต้องไป
ค่ะ
work out
โอ้โฮ
ครับ
อันนี้ก็คือเคล็ดลับ
ใช่เพราะว่าพอ
เนาะ
สามสิบ up เนี่ยระบบเผาผลาญเราจะต่ำลง เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเขา
เออ
ช่วยให้ร่างกายมัน
อื้อฮือ
active ตลอดเวลา
ต้องออกกำลังกายทุกวันเลยไหมคะ ถ้าอย่างงี้?
พยายามครับ แต่ช่วงไหนที่งานเยอะๆเนี่ย ก็จะไม่ค่อยได้ออกครับแต่โชคดีที่ละครส่วนใหญ่เป็นแอคชั่น
เออ
และอากาศเมืองไทยมันเป็นแบบนี้ครับ
<chuckles>
เดินก็เหงื่อออกแล้วอะฮะ ครับ
เออ แล้วพี่ต้องยกน้ำหนักนี่คือแบบครั้งหนึ่งนี่สงสัยเป็น ร้อย โลแล้วมั้งคะเนี่ย ตอนนี้
เมื่อก่อนเมื่อก่อนยกได้เยอะครับเดี๋ยวนี้พยายามยกจำนวนเซตเยอะๆแต่ว่าน้ำหนักน้อยๆ
อา
เพื่อให้จากเมื่อก่อนมันต้องการแข็งแข็งใหญ่ๆฮะ
อืม อืม ๆๆ
กล้ามนะครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ตอนนี้ต้องการความเหนียวฮะความความอึดเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นเวลาเราเล่นแอคชั่น
ค่ะ โอ
ครับผ้ม
สุดท้ายเลยค่ะ อยากให้พี่เอเชิญชวนน้อง ๆ มา หันมาออกกำลังกายกัน
ผมรู้ว่าคุณรู้นะครับ <laughs> ว่าทำยังไงเนี่ย อะไรที่มันดีกับสุขภาพ
อืม
ทำอะไรแล้วร่างกายได้ประโยชน์บ้าง
อืม
ก็ทำตามนั้นครับ
อืม
อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำหรือทำให้น้อยลง
อืม
อย่างน้อยเนี่ย มันจะทำให้คุณพอถึงวัย สี่สิบห้าสิบ แล้วคุณ ยังดู fresh อยู่โดยที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมอะไรทั้งสิ้นครับ
อื้อฮือเอาละค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ สุขภาพดี
ครับ
โดยพี่เอนั่นเอง วันนี้พี่เอก็ทำให้แฟรรี่สุขภาพจิตดีมากนะคะ ได้คนหล่อๆมาคุยด้วย <laughs> โอ้โอ้ชอบค่ะชอบ
ไม่กลัวเหรอครับ ไม่มีการแบบวิตกกังวลหวาดกลัวอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
<laughs> ชื่นชมค่ะชื่นชม
<chuckles>
ขอบคุณพี่เอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คนบางคนก็โชคดีนะคะ ที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ค่ะ แต่แฟรี่ก็เชื่อนะคะว่าความตั้งมั่น และก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน มันจะเป็นพรแสวงที่ทำให้คนเรานั้นก้าวไปสู่ฝั่งฝันที่เราตั้งใจไว้ได้ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการกูรูสปอร์ตนะคะ สามารถติดตามชมได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ